สวัสดีท่านผู้ชม ที่รัก ทุกท่าน บรรยากาศวันนี้ เช้าๆครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ออกไปดู หลังจากหว่านข้าวไว้นะครับ หว่านสำรวยรอฝนหว่านแห้งดินฝุ่น ฝุ่น พี เอ็ม มันเป็นน้องมันนะ พี เอ็ม นะ อันนี้ฝุ่นดินนะ ดินแห้งเป็นผงนะ ต้องไปสนใจมันหรอก ผ้าปิดจมูกก็ลุยกันเลยครับ ไม่เกี่ยวกับเชื้อโรค แดดฆ่ามันตายหมดแล้ว หว่านเสร็จเมล็ดลงดินก็ปั่นกบนะครับ แดดร้อนจัด ดิน ย่ำไม่ได้นะดินเนี่ย ตีนเปล่าก็ วิ่งหนีนะครับ ลุยกันไปครับ แดดเที่ยงเที่ยงบ่ายบ่าย ค่ำแดดยังแยงตาอยู่นะ ก็ให้ชมตัวอย่างส่วนหนึ่ง หลังจาก ค่ำมาก็ เมฆตั้งเขาครับ ได้น้ำได้ท่า พยากรณ์อากาศบอกวันที่เก้าวันที่สิบก็แม่นยำพอสมควรนะครับ เราก็เล็งไว้แล้วครับเนี่ย ไม่ผิดคาดครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ดู ฝนมาวันที่สิบอีกเราจัดวีโอ วันที่สิบนะครับ ยังไม่ได้ลงฝนตก ชุ่มฉ่ำภาคเช้าครับ เช้าถึงเที่ยงถึงบ่าย ทั่วไทยนะ เอาภาคกลางคืนเมื่อวานก่อนนะ ก็ชุ่มฉ่ำดีนะ มากกว่านี้ก็ไม่ดีครับ มีสิทธิ์เน่า เราไปเลาะดู ยังไม่เห็นหน่อข้าวหรอกครับได้สองวันเอง ดูตัวอย่างไปก่อนนะครับ ยังไม่มีอะไรชมครับ ดินชุ่มๆ มีน้ำเหลือนิดหน่อยครับอย่างนี้ดีครับ อย่างนี้ดีครับ
ฉันมีปัญหาตาแม่ฉันยกสิทธิ์ให้เขาแล้ว
วิดีโออาจจะยาวเกินไป ไม่มีอะไรบรรยาย มีแต่ความหวัง ว่าข้าวจะงาม เตรียมปุ๋ยสิ เตรียมเงินสิ เตรียมเงินซื้อปุ๋ยนะ อืม จ่ายค่าแรงไปแล้วคนหวาน สามร้อย ค่าน้ำมันปั่นก็ เจ็ดร้อย รายจ่ายครับรายจ่าย ค่าน้ำค่าอาหาร ยังไม่นับค่าอะไร ยังไม่สึกหรอ ถึงรอบปี มันต้องถ่ายน้ำมัน เปลี่ยนไส้กรอง น้ำมันเครื่องไฮดรอลิก กรองอากาศ หมุนเวียนไป
เจิ้งซิน
น้ำ ท่วมขังเน่าก็ กลับไปซ่อมแซมใหม่นะครับ เมล็ดพันธุ์ก็ใช้เพิ่มอีก ลงทุนก็ ดิ้นได้หดได้ครับ ทุนปัจจัยการผลิต
ฉันได้ยินแค่เสียงพี่ชายแต่ตามหลักแล้ว พี่ชายฉันควรจะอยู่กับแม่และลุงเจิ้ง
ฝนตกแบบนี้ก็ดีจังบักสังคือว่านะครับ ถ้ามากกว่านี้ก็ เพิ่มงาน
เขาเป็นทายาทคนแรก
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ